สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินหมูกระทะนำกันนะจ้า
นั่งเยอะ
ก็กินหลายคนอยู่
นางบะโล นาง
อย่างก็เด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
ฝนตกอีกแล้ว
เฮียงเบิดบ้านแล้วล่ะ
ลิง
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกเข้ากับบรรยากาศกินหมูกระทะนะคะ
โอ้ย
ต้องกินในกระท่อมนะครับ
ยุงค่ะ
บ่มีได้หลัง
ด่ากูเปียกเบิดเมื่อคืนนี่
โอ้ยพูดไม่เพราะ
กระโดดเปียก
มึงเอาพี่สิไปตัดเอาอยู่
บอกมันบ่แซ่บ
นั่นมักแย่ง
หืม แซ่บคือกัน
ไอ้นี่ปวด
เดี๋ยวมัน
สบายนางนะคะ
หาที่อยู่หาเช็ดหนาหน้าเอง
น้ำจิ้ม
เอาบ่ได้ลวกบ่ ตัวเจมึงก็ลวกใส่จานให้แม่สิ
ใส่หมอ
ต้มน้ำร้อนๆ ตักใส่
เอิ้นมาโลดแหละ เป็น เอาน้ำมาเปียกหัวเองเป็น
ที่แม่บอกว่า หมามันเหลืองแท้บ่มีหอดสีสันเป็นแสเป็นสาวเพิ่นว่า
นะคะ
เนี่ยนี่แหละ
มีแต่เก็บเยอะ
เป็นน้ำเหล่าขาวว่าขแม่ติ
เอาแบบได้กินหรือยังเอาแบบนี้ เอาแบบลง
กินผักด้วยนะคะทุกคน
เอ้าเห็นข่อยอีกบัดนี้
มันก็อาจจะดีนะ
มามาตะเกียบให้แม่
เอา
อื้อ
สุดยอด
มันก็ลวก
ไปลวกก่อน
ฟังเออลวกฟังมันก็
ถ้าตัดอ่ะลวก
มอนได้บ่
โคตร เอาหมอขาวมันดูไปลวกเลย
มันไม่ใช่เป็นไห้เนาะ
ถึงมือเลย
ลวกไปลวกมันก็ไปแก้มหน้าเขาดิ
บ่ได้ถิ่มได้บ่ได้บอกสิมา
แต่
น่ะมึงกับผัวมาไปแจ้งเขาเลยหาเสียได้ผัวนี่เองเลย หาก็ได้เลย
ไม่พูดว่าเลย ชาตินี้มึงก็หาบ่ได้อีกแล้วแบบนี้แล้ววะ
เออบ่ได้ดอก
ยังก็
ชาตินี้มึงหาบ่ได้อีกแล้วหัวแบบนี้
ผั วนอนเมียไปกินเหล้า นี่
เมื่อไหร่ว่าเขาไปบ้านเจ้าถูกไหม
เออ
อืม ปลาโต
กินไปน้ำคุยกันไปน้ำจ้า มาจ้ากำลังเดือดกำลังเดือด อันนี้กุ้งปลอมนะคะ
เอาแบบนี้
เบิ่งข่อยสิกินอ่างให้เบิ่ง
อ้าวจะมีคนกินอ้างพี่น้องนะคะอุ๊ยสิบอกไทยหรือสิบอกลาวนี่
ยังอยู่
หมับเข้าให้
ตายแล้ว มันจะสิได้ถามหา พัดลมเด้อบ้าน
โซ่หน่อยสิ
โทรบอก พัดลม
หมับเข้าให้ อืม อ้าว คิวคุณแล้ว
ให้ฉันกินผัก
ไปกันเลย
หมับเข้าให้ เอา
อย่างคือหมาบ่เข้าใจ กดบ่
อ้าว
ติดตายไหม